เล่นกับน้องเบาๆ แน่ เล่นกับน้องเบาๆลูก หนูเป็นพี่เขาแล้วนะ ถึงจะชื่อน้องเล็กนะ หืม ทำน้องเบาๆลูก หนู อืม อย่าทำน้องแรง อืมอืม โอ้ย น้องเล็ก อย่าทำถ้วยฟูลูก อย่า อย่า อย่าทำถ้วยฟู ถ้วยฟูเจ็บ มีน้องสลิม มีน้องบ้าบิ่น หรือน้องตะกิมดีนะ อืม สถานที่ รับเลี้ยงเด็กน้อย อืม อย่าเกน้องถ้วยฟู อืม โอ้ ตัว อยากเล่นกับเขา แต่ก็เล่นไม่เป็น เล่นแรง ไม่คิดว่าจะมาอีกสามนะคะเนี่ย เลยตั้งชื่อเขาว่าน้องเล็ก ตัวดำนะคะ ตั้งชื่อว่าน้องเล็ก ไม่คิดว่าจะมาอีกสาม อือหือ อย่าทำลูก ให้น้องเล่นกัน ให้น้องเล่นกัน เห็นไหม หนูก็ไปทำน้องแรงลูก เล่นค่อยๆ ถ้วยฟู ถ้วยฟูก็ชอบไปเล่นกับเขา เขาเล่นแรง น้องเล็ก อืม หนู นึกว่าเขารักถ้วยฟูเนาะ อืม อืม ดู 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 เบาเบา เบาเบา เบาเบาลูก เบาเบา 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 หนูเบาเบา เบาเบา อย่า อย่า ดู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  น้องเล็กเล่นกับน้องเบาๆ ถ้วยฟูหนูหนูหนีลูกหนูหนีถ้วยฟู หนูหนี เล่นมวยปั้มมวยปั้ม โอ้โอ้ สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมเดี๋ยวแม่แกแม่จับแยกก่อนแม่จับแยกก่อน แล้วหนูก็ไปหาเขาอีก อืม อืมมาลูกมา อืม น้อง น้องบ้าบิ่นน้องตะกิม น้องสลิม หนู มันเจ็บลูก ถ้วยฟูมานี่ลูก หนูก็ดื้อ ถ้วยฟูหนูก็ดื้อ อืมเหนื่อยเหนื่อยนอนพักก่อน นอนพักก่อน อืม อย่า อย่าถีบน้องอย่าถีบน้อง โอ้โอ้ขออนุญาตแยกก่อน น้องก็อยากเล่นด้วย ไปอีกแล้ว อืมอืม กินอาหารเป็นกำมัง ถ้วยฟู ขนฟูเลยนะคะเลยชื่อถ้วยฟู ตัวนี้ชื่ออะไรดีนะ น้องตะกิม ดูดิ อืมอืม ข้าวคลุกปลาทูอาหาร เม็ด ไม่รู้จะกินอะไรเอา ปลาข้าวคลุกปลาทูหมดไปแล้ว รับเลี้ยงเด็กน้อย อืม หนู มาลูกมา จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋น่ารักจังเลย จ๊ะเอ๋ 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 อ่ะ หนู หนู จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ย อย่าทำน้องอย่าทำน้องแรง จ๊ะเอ๋ อย่าทำน้องแรงอย่าทำน้องแรง ไม่ไหวไม่ไหวจับแยกก่อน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  จับแยกก่อน จ๊ะเอ๋ น้องเล็กน้องเล็กไม่เอา น้องเล็กไม่เอา หนูหนูเล่นกับน้องแรงนะเนี่ย อย่า โอ้น้องหมดแรงเลยพี่เล่นแรง ดูดิพี่ พี่อยากเล่นเล่นก็เล่นไม่ ไม่เบาเลยเล่นกับน้อง ค่ะคลิปนี้นะคะก็ มาดูความน่ารักของเด็กนะคะเด็กๆ พี่เล่นไม่รู้เรื่องเลยนะคะพี่เล่นแรงมากเลยค่ะ ก็อยากเล่นกับน้องนะคะแต่เล่นไม่เป็นนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า น้อง บ้าบิ่น ชื่อน้องอะไรน้องบ้าบิ่นน้องตะกิม เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งชื่อให้ใหม่นะคะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ อันนู้นสลิมนะคะ สลิมตะกิม ถ้วยฟู อันนี้น้องเล็กนะคะ ไม่คิดว่าจะมีมาอีกสามนะคะก็เลยตั้งเขาเป็นน้องเล็ก ถ้วยฟูมาอยู่อะไรข้างบนแม่เนี่ยนะ เจ็บมากเล็บ ถ้วยฟู ค่ะบ๊ายบายจ้า ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ